นี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ ปรับระดับความดังเสียงนะครับ ที่เป็นเสียงเพลง และก็เสียงที่เราพูดในคลิปนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปที่ผมพูดบรรยาย และก็ มีเพลงประกอบนะครับ ซึ่งการใช้เพลงในคลิป ของ TikTok คลิปเรานั้นต้องมีความยาวไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำนะครับ ก็เริ่มแรกให้เราไปคลิกที่เครื่องหมายบวกนะครับ ที่เป็นจุดสีดำตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เราคลิกที่อัปโหลดตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เราเลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการนะครับนะครับ ก็ให้ ไปเลือกคลิปนะครับ ที่มีความยาวไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับ ก็พอเราเลือกคลิปได้แล้วก็ให้เรากดถัดไปนะครับ เราก็จะ ได้คลิปที่ผมพูดไม่มีดนตรีนะครับ ทีนี้เราไปใส่ดนตรีกันนะครับ ใส่เสียงเพลง ก็ให้เราไปคลิกที่ ตัวโน้ตนะครับ ที่เป็นเสียงตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกเพลงที่เรา ต้องการนะครับ ซึ่งเพลงนั้นผมจะเลือกที่ความยาวหนึ่งนาทีให้มันพอดีกับ ความยาวคลิปนะครับ เดี๋ยวผมขอเอาตัวนี้นะครับ thank you ก็ติ๊กถูกนะครับ ครับเราก็จะเห็นว่าเสียงดนตรีดังและก็เสียง ที่ผมพูดในคลิปนั้นก็จะเบานะครับ ทีนี้เรามาปรับกันนะครับ โดยที่เรา ไปกดที่ลูกศรตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่ระดับเสียงครับ อันบนนี้นะครับที่ผมเลือกนี้จะเป็นเสียงต้นฉบับก็คือเสียงที่ผมพูดในคลิปนะครับ
Jangan lupa lah
อ่า
ติดตามช่องนี้นะ
อ่านี่นะครับ ส่วนเสียงข้างล่างเสียงที่เพิ่มนั้นก็คือเสียงดนตรีนะครับ ก็คือเสียงดนตรีที่เพิ่มที่ผมได้ เพิ่มจากแอปนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถที่จะมาปรับเสียงดนตรีให้ดังเบาได้นะครับ ทีนี้ผมลองลองปรับครับ ผมจะเน้นเสียงที่ผมพูดนะครับ แล้วก็เพิ่มดนตรีคลอเบาๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับ ถัดไปนะครับ ซึ่งเพียงเท่านี้คลิปเรานั้นก็จะมีทั้งเสียงเราพูดและก็เสียงดนตรีนะครับ
คลิปนี้saya nak mari kecek cara-cara
เสียงดนตรีก็จะคลอเบาๆ เราก็ สามารถที่จะเอาวิธีการนี้ไปประยุกต์ หรือว่าไปทำกับคลิปอื่นๆได้ด้วยนะครับ กดถัดไปนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้คลิปที่เราพูด และก็มีเสียงเพลงคลอเบาๆนะครับ เราก็สามารถที่จะปรับความดังความดังของเสียงเราพูดหรือว่าเสียงเพลงตามที่เราต้องการได้นะครับ